รุ่นใหม่ไฟแรงต้องไหมฮะนักแสดงรุ่นใหม่
ที่ผ่านมาเห็นแบบไปบ้านพี่หมากที่ลำปาง
นะฮะ
ค่ะ ก็ไปลำปางค่ะ
Choice ปีสองพันสิบเก้า ต้องเด็กกลุ่มนี้เลยถูกต้องไหมเบล
ชวนยังไงบ้างรัดคิวกันยังไง
อ่า
คะ
เดี๋ยววันนี้ขอบคุณด้วยนะฮะขอบคุณพี่บิว
รัดคิวกันแบบไปว่างตรงกันยังไง
ก็จริงๆสงกรานต์เนี่ยจะไม่ค่อยรับงานอยู่แล้วค่ะ
นะครับแล้วก็นักแสดงจากซีรีส์ Reminder ด้วยครับขอบคุณมากครับ
ก็เลยว่าง
กลุ่มต่อไปนะครับ
ก็ไปไปกันไม่กี่วันนะคะ
มากันแล้วนะฮะ
เป็นทริปกินไหมคะ เห็นพาตะเวนกันแบบ
ซี
ตะเวนทั่วเมือง
ยู Cute Boy อ่า
ใช่ก็
ซี ยู Cute Boy นะครับ
ก็เป็นแบบ อยากให้พี่หมากแบบพาไปแบบพื้นเมืองพื้นเมืองบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไปกินอะไรที่แบบยังไม่เคยไปกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เขาก็เลยพาไป
มาแล้วนะครับ
พี่น้องลำปางแตกตื่นไหมคะ
โอ้วันนี้
ไม่ได้ลงจากรถ
ศิลปินดาราตื่นกันมากตรงนี้เลยฮะตรงนี้แป๊บนึงครับ
<laughs> ไม่ค่อยได้ลงจากรถค่ะเพราะว่าเขาเล่นน้ำกันกลัวเปียก
สวัสดีน้องๆซี ยู Cute Boy ด้วยนะครับ
เป็นไงกลับไปครั้งนี้เป็นยังไงบ้างเหมือนคิมก็เคยไปมาแล้วด้วย
เดี๋ยวเรารอ
ก็เคยไปแล้วค่ะ
คุณบิวแล้วก็น้องๆจากซีรีส์ Reminder แป๊บนึงนะครับ
ก็ร้อนดีค่ะ ร้อนมาก
ถ่ายภาพกันก่อนนะฮะ
มี moment พิเศษอะไรยังไงไหมคะได้ไปรดน้ำขอพร
งานด้านในเรายังมีสุดยอดแฟชั่นโชว์นะครับประจำปีนี้ปี สองพันสิบเก้านะครับที่ได้รวบรวมไลฟ์สไตล์ต่างๆนะครับ
อ๋อค่ะก็พี่หมากก็เตรียมพวงมาลัยไป
ใครที่
รดน้ำดำหัวคุณพ่อคุณแม่ค่ะก็
ท่านผู้เกียรติที่เป็นแขกรับเชิญในวันนี้ก็หลังจากเสร็จการเดิน
ก็เลยไปไปด้วยแล้วก็
แบล็คคาร์เพทเสร็จแล้ว
ค่ะก็อบอุ่นดีค่ะ
ก็สามารถเข้าไปร่วมดูสุดยอดแฟชั่นโชว์ของปีสองพันสิบเก้า
แล้วคุณพ่อคุณแม่ให้พรยังไงบ้าง
ได้มาแล้วครับ
พ่อคุณแม่ให้พรยังไง
พรพร
มาสวัสดีด้วยครับสวัสดีครับน้องๆจาก
เออโชคดีโชคดีอะไร
ซี ยู Cute Boy
อย่างเงี้ยค่ะ <laughs> เท่าที่จำได้นะ
มาวันนี้ครับ มากันทั้งหมดกี่คนครับวันนี้
เออมันเร็วมากเลยค่ะ
แต่ว่าเป็นเหมือนสองทริปติดเนาะไปญี่ปุ่นมาด้วย
แนะนำตัวสั้นๆกันหน่อยครับ
เออใช่คนมอง
แล้วก็ได้ไป
ชื่อเล่นของ
ว่าแบบสอง
ลำปาง
พวกเราครับไปเลยครับ
ทริปติดติดกันเลยอะไรอย่างเงี้ย
สวัสดีครับ
เออ
ไปญี่ปุ่นมาแล้วก็ไปลำปางอีกเป็น
ครับผมคนต่อไปครับ
อ๋อใช่
ทริปติดติดกันอะไรอย่างเงี้ย
คือว่างแบบว่างยาวเลยค่ะ
ครับ อ่า
ก็เลย
ครับผม
ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ได้พักผ่อนด้วยค่ะแล้วก็
ครับเบลครับครับสวัสดีครับ
ได้
สวัสดีครับก้าวหน้าครับครับผม
ได้ไปเพราะว่าเอ่อคุณลุงคิมไม่อยู่กรุงเทพด้วยเขาไปเขาไปเที่ยว
สุดท้ายสวัสดีครับ อ่าวันนี้มาร่วมงานนะครับขอสามคำเจ๋งๆสุด
เราก็เลยอ่าไปไปทางบ้านพี่หมากแล้วกันค่ะ
เหมือนคนก็แซวว่าอ้าสะใภ้ไฟเขียวอะไรอย่างนี้เป็นว่าที่สะใภ้ไปแล้วอะไรอย่างนี้
ยอดของปีสองพันสิบเก้าหนึ่งคำครับ จาก ซี ยู Cute Boy
เข้าบ้านอะไรอย่างงี้เขาแซวกันอะไรอย่างเงี้ย
ได้มากเวอร์ ได้มากเวอร์
อ๋อก็ ก็ไม่รู้อ่ะ
ได้ ครับ ไปซื้อเสื้อได้ครับ
ไม่รู้ค่ะ
ตรงไหน ซี ยู Cute Boy ครับ ซี ยู Cute Boy ครับผมด้วยใช่ไหมครับ
ถามอยากถามที่ cover เป็นลิซ่านิดนึงค่ะเป็นยังไงบ้าง
เอาละครับขอบคุณหนุ่มๆจาก ซี ยู Cute Boy
เออ cover ลิซ่าเหรอคะ
ขอบคุณครับ
ใช่
ขอบคุณด้วยนะฮะ
จริงๆจริงๆไม่ได้แบบทำ ไม่ได้ทำงานนะคะ ก็คือแบบเสร็จงานพอดีแล้วก็วันนั้นก็เลยคิดสนุกสนุกว่า
ต่อไปนะครับนักแสดงจากซีรีส์เรื่อง
จะแต่งแนวไหนดี แนวใสๆเราก็แต่งมาแล้วแนว
My D นะครับสวัสดีด้วยนะครับ
ดุเข้มอะไรอย่างเงี้ยเราก็แต่งมาหมดแล้ว
มาแล้วนะครับขอเสียงปรบมือให้กับนักแสดงจากซีรีส์เรื่อง My D ด้วยครับ
พี่ๆก็เลย request มาว่าถ้างั้นแต่งเป็นลิซ่าได้ไหมลุคนี้กำลังมาอะไรอย่างเงี้ยคิมก็
เรียนเชิญน้องๆเลยครับ
เอาโอเคก็ได้ค่ะ ก็เลยทำ
เออ
ทำตาม
feedback เป็นยังไงบ้างเห็นคนเข้าไปคอมเมนต์แล้ว
มาแล้วครับ
ก็บอกเออใครว่าเหมือน
แต่ละคนเออ
ขอบคุณด้วยนะฮะวันนี้เป็นสุดยอดการรวมตัวของเหล่าบรรดาไอดอลก็ว่าได้
ก็ เหมือนเนี่ยคงไม่ได้เหมือนร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกแหมเรา เราหน้ามาโครงอย่างนี้เขาเขาออกจะแบบ
เสื้อ แฟชั่นอ่า
น่ารักแล้วก็เด็กกว่าเยอะเลยค่ะ
มาด้วยครับ นี่ครับสวัสดีด้วยนะครับ
ก็ก็คนละแบบค่ะ แต่ว่าแค่แค่โทนการแต่งหน้าอะไรเงี้ยที่มันเหมือนกัน
อ้าวแนะนำตัวกันหน่อยดีกว่าทั้งสี่คนนี้นะครับ
แต่จริงๆคนก็ชมเยอะ
ชื่อเล่นของเรามีใคร
ก็
ได้เห็น
กันบ้างครับผม
ก็ชมเยอะว่าพอได้
เบียร์ครับสวัสดีครับรวมถึงน้อง
อะไรอย่างเงี้ย
เออมันก็มีกระแสบางบางกระแสแบบพวกติ่งอะไรอย่างเงี้ยบอกว่าอุ้ยหุ่นไม่เห็นเหมือนกันเลยอะไรอย่าง
เบียร์ ครับผม ครับแล้วก็ สวัสดีด้วยนะครับ
อ๋อ
เงี้ย
สวัสดีครับโอ้
ไม่ได้ถ่ายหุ่นเลยนะคะ
สวัสดีครับคุณสุดท้ายครับ
<laughs> เห็นแค่หน้าเฉ ยๆ
เออ
ค่ะ
ชูนะฮะ
ไม่
เนาะ
สามคำเจ๋งๆที่สุดของปีสองพันสิบเก้าหนึ่งคำครับจัดมา
ได้ไม่ได้ตั้งใจไม่ได้แบบ ไม่ได้จะเปรียบเทียบนะคะแค่เป็น แฟชั่นแต่งหน้าสนุกสนุกขำๆค่ะ
อะไรครับ
เออ แสดงตัวเราก็มีกังวลว่า
Kill This Love ครับผม Kill This Love Blackpink อย่างเงี้ยฮะ
เอ๊ะแฟนคลับจะมาเปรียบเทียบหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ตอนแรกก็ถามเหมือนกันนะว่าแบบ
นี่แอบชอบ Blackpink นะครับ
เออมันก็มันก็มีสองแง่อยู่แล้ว
เธอถึงชอบเพลงนี้
แต่ว่าเราไม่ได้ทำอะไรผิดเราแต่งหน้าแบบตามเทรนด์อะไรอย่างเงี้ยเพราะเขา
อ่ะชอบลิซ่านะฮะสามคำเจ๋งๆของเขาก็คือ Kill This Love นั่นเองอ่ะขอบคุณด้วยครับขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ
ตอนนี้ก็ยอมรับว่าเขาแบบเป็นผู้นำ เทรนด์แล้วคนชอบเขามากมายเลยอะค่ะแล้วก็ รู้สึก เออ น้องเขาเก่งจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบอ่ะลองดูแล้วก็มันเป็นเทรนด์ที่กำลังมาด้วย
ต่อไปนะขอเสียงปรบมือต้อนรับนะครับ น้องเซนกับน้อง
คิดหรือยังว่าครั้งหน้าแต่งเป็นยังไงดี
เซนกับเซ้งใช่ไหมครับมาแล้วครับ
ยังค่ะ <laughs> ยังค่ะ
มาเลยครับเรียนเชิญครับ
ปกติก็ไม่เคยทำอะไรแบบนี้เลยค่ะ
อ่ะถามถึงล่าสุดเห็นว่าจะมาเล่นละครสองเสน่หา
ใช่
กับเรื่องนี้บทบาทค่อนข้างหนักเราเตรียมตัวยังไงบ้าง
ก็เตรียมตัวไปเรียน acting เพิ่มค่ะ แล้วก็คงจะมีเวิร์กช็อป
ไลฟ์สไตล์แฟ
พอสมควรนะคะ แล้วก็คงต้องอ่านบทแล้วก็ทำการบ้านหนักมาก
ครับ
มาก ๆ เลยค่ะ
พูดคุยกันหน่อยดีกว่านะฮะครับกับโอกาส Millennium Choice ในวันนี้
แอบกังวลอะไรยังไงไหมคะเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็จะ เป็นวางตัวไว้คนนึงแล้วมาเป็นเราแทนอะไร
เป็นยังไงบ้างครับน้องๆทั้งสอง
อ๋อถ้าเป็นเรื่องนั้นน่ะ เรา professional พอที่จะแบบ
โอ้ยดีใจมากเลยครับผม
แยกแยะได้อยู่แล้วค่ะก็
ได้รับเกียรตินะครับผม ครับผม
ยังไงก็รู้สึกดีใจค่ะที่ได้กลับมาร่วมงานกับบ้านตัวเองอะค่ะที่เราแบบว่าทำงานร่วมกันมาตั้งแต่เรื่องแรกเลยอะค่ะ
ผมในวันนี้นะครับ ตอนนี้มีผลงานอะไรให้แฟนๆ ครับผมของผมก่อนละกันครับผมตอนนี้มีซีรีส์ครับ
แล้วก็ ก็ดีใจที่ได้ได้กลับมาเจอพี่เจษอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ แล้วก็
มีไมล์นะครับผมที่เดี๋ยวพรุ่งนี้จะฉาย
บทมันก็ค่อนข้างท้าทายมาก
อี พี สามอี
เรารู้สึกว่าการที่จะเล่นเป็นแฝดเนี่ยมันคงจะเป็นโอกาสที่น้อยละ
พี อ่ะ อี พีสองวันนี้ใช่สองนี้ครับอี พี สามพรุ่งนี้พรุ่งนี้
ถึงแม้ว่ามันจะเป็นรีเมคก็ตาม เราก็เลือกที่จะเล่นเพราะว่า
รักโรแมนติกแบบนี้ไหมครับแน่นอน
ช่องก็ไม่ได้บังคับนะคะแต่เราเลือกเล่นเองเพราะว่า
ครับผมแล้วก็กำลังซีรีส์เรื่องครับชื่อ
เรารู้สึกว่ามันท้าทายแล้วมันก็
ครับผมครับผมก็เดี๋ยวรอติดตามกันได้ใช่นะขอบคุณด้วยนะฮะน้องเซนกับน้องเซ้งนะเดี๋ยวถ่ายภาพตรงหน้า backdrop ตรงนี้นิดนึงครับ Millennium Choice
เราเล่นมาหลายสไตล์หมดแล้วอะเหลืออันเนี้ยที่มันจะแบบ ท้าทายฝีมือนะคะก็อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วย
อันนี้พี่เจติดต่อมามาจีบเองเลยว่าอยากให้คิมเล่นอะไรแบบนี้หรือว่ายังไง
สองพันสิบเก้านะครับ แล้วเซตต่อไปนะครับขอเสียงดังๆนะครับต้อนรับ
เขาก็มีบอกมา แต่ว่าไม่ได้บอก เราตรงๆนะคือบอกกับพี่ผู้จัดการ
Ultimate Tube นะครับมาแล้ ว
แล้วก็ต้องร่วมงานกับเอ่อผู้ที่เราร่วมมือเจมาใช่ไหม
ใช่
เป็นยังไงหลายคนแบบว่าเป็นการกลับมาของสามี
ก็จริงๆ พอรู้ว่าเป็นเจมาก็เลยสบายใจเลยค่ะว่าแบบโอเคเป็นเพื่อนเราแล้วก็เราเคยร่วมงานกันมาแล้วด้วยแล้วเจมส์เขาก็เก่งขึ้นเรื่อยๆด้วยค่ะ
ด้วยนะฮะขอบคุณทั้งสองคนด้วยครับ
ก็ดีใจที่ได้กลับมาร่วมงานกับเจมส์
fitting ไปแล้วบรรยากาศเข้าขา
อ่ะขอเสียงดังๆ Ultimate Tube เลย
กัน
อะไรนะ
fitting ไปแล้วใช่ไหมบรรยากาศ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
ค่ะ
จะเริ่มเปิดกล้องเมื่อไหร่คะ
ครับเป็นยังไงบ้างครับความรู้สึกในวันนี้ที่ได้มาร่วมงานเหมือนเป็นการเป็นงานที่
เออ ต้นเดือนหน้าน่าจะเริ่มเปิดแล้วค่ะ